กูขับกากเลยอะตอนลูกขึ้นนะ
นี่ช็อตนี้ผมแอบรู้มาเลยนะครับที่ช็อตที่ลุงแม็กเดินมา
ไอ้เฟิร์ส เฮ้ยเชียร์กดผิด
95 95
ไม่รู้ว่ะกูเพิ่งมาเนี่ย
รอแป๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดี โอ้โหเชี่ยแม่งปล้นกูหมดตัวเลยนี่หว่าไอสัตว์ เสื้อกี่บาทครับน่าจะไม่เกินพันนะฮะ ข้อมูลตลอดเวลาใจเย็นใจเย็น เฮ้ยพ่อหนุ่มขอโทรศัพท์เครื่องนึงสิ ขอโทรศัพท์ได้ปะ308ใจดีให้ขอโทรศัพท์หน่อยดิโทรศัพท์โดนปล้นน่ะ
ไอดีเลยครับ
308ครับ
ให้คืนปะเนี่ย
เดี๋ยวให้ ชื่ออะไรเราอะ
โลแกนครับ
เดี๋ยวจำไว้ เมแกน
โอ้ย เรื่องเสียงดังด้วยโอ้ย เสียงก็ดังแล้วก็แรง
อยากเป็นเด็กปั้นลุงครับ
เด็กปั้น
5 นาทีเลยเหรอ
ไอ้สมโดนจับไปยังวะไก่พิงอ่ะใครติดต่อไอ้พิงได้ปะมันอุ้มศพไปคนหนึ่งอ่ะ
อุ้มคนหนึ่งครับ
มึงติดต่อได้ปะ
ติดโทรหาพี่สมครับ
ว่าตำรวจอะไรวะกูจำเลขไม่ได้วะเหี้ย อะไรสักอย่างเลยนะ
786มาครับลุง
เออใช่ใช่ใช่
บอสไม่รับเลยครับ
เฮ้ยมีเงิน50 ดอลให้กูป่ะ ขอ50 ดอลเลยเลย
ไม่มีเลยครับลุงใครมี50 ดอลน้องมี
ไหนๆก็ไอ้นี่เราเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ก่อนนะครับ ไปดูย้อนหลังของวอต ที่มีรูปไปจุกขึ้น นี่เดี๋ยวหาดู
อย่างเยอะเลย
เป็นชีวา
อยากเป็นเด็กปั้นต้องทำไงครับ
อยากจะห้อง
ไหนต่อไปนะ
นี่คือ
5555
เด้
ควายเย็ดดูเย็ดดูคน
แต่ชี
มาจากเจ็ดลูมิใน
ลูเซีย เหลือ จะเชื่อ โอ้โห นะครับผมสีม่วง
ครับผม
ไม่ค่อยเห็นสูตรนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวมาดูทีมต่อไป
ไปดูทีมต่อไปกันเลยดีกว่า
ดูเขาแต่ละคนจะโคตรเท่อะนะ
ทีมที่หก
เท่จัด
ไอ
คาร์บอยอ่ะเสียงคาร์บ้อยมาเลย
ปีศาจสีดำจากแฟมิลี่มาแล้ว
มาแล้ว
นี่แฟนๆรอคอยเหมือนกันนะทีมนี้
เรียกได้ว่าแฟนคลับล้นหลามเหมือนกันทีมนี้
ใช่ครับ
ดูกูขำกากเลยอะตอนรูป
มา
นี่ช็อตนี้ผมแอบรู้มาเลยนะ
ขึ้นนะ
โอ้โห
ครับที่ช็อตที่ลุงแม็กเดินมาคือเหตุผลที่ไอ้สองคนนั้นจะโดนยิงเพราะว่ามึงขโมยลูกอมกูอันนี้ผมได้
ไอ้เฟิร์ สร้องโอ้โหเลยอะไอ้เหี้ย คำแรกดูเหี้ยเซิร์กดิ ดูหน้าไอ้เหี้ยเซิร์กดิโคตรเหี้ย
ยินมามึงขโมยลูกอมลูกกูอันนี้คือเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังของ MV นี้คือช็อตเรื่องจริงครับเรื่องจริงเรื่องจริงครับช็อต
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงอ่ะพี่
โอ้โห
นี่
ที่ลุงแม็กเดินมา
แล้วคือหน้าปกเขามา
เคยดูนะ ดูหน้า
ครับผม
แบบนี้คือ
ดู
อันนี้คือ เพื่อความเกรงขามหรือเปล่าครับเนี่ยผมอยากรู้ตัวละครผู้นี้ชื่ออะไรครับเนี่ยผมชมพูเนี่ย
น่ากลัวนะ ผมรู้เนี่ยอันนี้คือเดี๋ยว
เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นเป็นคนอ่าน line up แล้วกัน
อะไรก่อนคนแรกนะ
โอเค
Jackeyy นะครับคนที่สองน้องเซิร์คครับคนที่สามเวทครับคนที่สี่โชคคนที่ห้ามิดด้ามครับคนที่หกบอยคนที่เจ็ดสก๊อตครับคนที่แปดพิงค์ครับคนที่เก้า วอแวร์ครับคนที่10เต๋ยนะฮะคนที่11จุกจิกครับคนที่12จากัวคนที่13 Juckkuu นะฮะคนที่14ไทยครับคนที่15สมหยอยคนที่16โนครับคนที่17สมชายคนที่18มาดีคนที่19เจสตี้นะฮะก็
ครับผม
มึงนับตกเลขปะเนี่ยทำไมมี19คนเนี่ย
คนด้านหน้าเลยเนี่ย ไม่เป็นไรพี่ปล่อยไปเถอะ
หรือว่าเขาส่งมา 19
ผมก็ไม่รู้
เป็น 19 งั้นส่งไป
โอเคไป
ผมก็อ่านตามเนี่ย
19 เป็น19
ผมไม่นับเลข
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจุกแม่งดูดิไอ้เหี้ยปากแบบว่าแวบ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 เลยไอ้สัตว์ปากแม่งอะแล้วดูหน้าแต่ละคนดิไอ้เหี้ยเซิร์กหน้าอย่างเหี้ยตอนเวลาไม่ใส่หน้ากากอะไอ้เหี้ยหน้าอย่างติ่มไอ้สัตว์ ได้ไอ้เหี้ยเซิร์ฟไอ้เหี้ยแจ็คยังดูความเท่เออไอ้เหี้ยพิงค์ยังเท่พี่โนยังหล่อไอ้สัตว์ดูสองตัวเหี้ยนี้เลยไอ้สัตว์เอ้ย ถ้าเอาเหี้ยแจ็คมายืนกลางกูไม่ว่าเลยนะไอ้เหี้ยเอาเหี้ยจุกรู้ไหมใครเป็นคนคิดได้เหี้ยเอ็กอะไอ้สัตว์ หรือว่าเขาคงไม่ใช่หรอกมั้งผมว่าน่าจะเป็นไอ้เหี้ยเอ็กอะ ตั้งแต่รูปไอ้12ทีมที่เอาไอ้จุกขึ้นแล้วน่าจะเป็นไอ้เหี้ยเอ็กครับ
แล้วก็ไอผมชมพูหน้าขาวๆปากชมพูตรงกลางนี่คือ
อีกละวันอะไร จุกกรู
Juckkuu เหรอ
ใช่ Juckkuu
character ก็เด่นชัดมากกูอยากจะฟังเสียงเลยว่ะ
คือเอ้ยเด่นเด่นเด่นพี่เด่นคือเด่น
ใช่
เหรอ
มากเรื่องปากเนี่ยเด่นมากไม่ใช่ปากดีนะปากเหม็นอันนี้
เฟิร์สไอ้เฟิร์สมึงให้เกียรติแก๊งธนาคารหน่อยก็ได้ปะวะไอ้สัตว์
เรื่องจริง
อ๋อ
อันนี้
<laughs>
สกปรกสกปรกอ๋อสกปรกอ๋อไปเวสกปรกซะแล้ว
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
แล้วคือหัวหน้า
อันนี้เรื่องจริง
กลิ่นตัวเหี้ยจุกนี้ไปไกลไปไกลมากเลยนะเหี้ย ไปต่างแดนเลยสัตว์ กลิ่นตัวแม่งอะ
แก๊งเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ถือปืนผมขาวๆหน้าแก่ๆหน่อยไปไหนครับเนี่ยหรือว่าไม่ได้ลงแข่ง
ไปไหนไม่รู้เนี่ยหายไปไหนนะหาอยู่เหมือนกัน
ก็คือ ส่งน้องๆมาส่งน้องๆมาหรือเปล่า
เออ
ส่งน้องมาส่งน้องมา
อ๋อ
อ่
ส่งน้องมา
โอเคส่ง
า
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เขาดูจากข้างหลัง
น้องๆมานะครับอันนี้ก็คือ
อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ทำไมผมถึงไม่ลงนะฮะ หนึ่งผมคิดว่าคนในแก๊งผมอะ มันพึ่งได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับให้น้องๆได้โชว์ ของตัวเองขึ้นมาส่วนตัวผมอะผมคิดว่าฝีมือผมด้อย กับคนในแก๊งนะ เพราะว่าเด็กๆมันกำลังพัฒนาแล้วมันก็จะเก่งกว่าผมที่ผมแบบไม่มีความพัฒนาอะไรแล้วอะ เพราะว่าผมไม่มีความพัฒนาอะไรเลยเว้ยผมมีแต่พัฒนาลงแต่น้องๆอ่ะจะมีแต่พัฒนาขึ้น
ก็ต้องบอกเลยว่านี่คือเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัว
อืม ทีมที่แฟนคลับล้นหลามนะแฟนคลับล้นหลามเหมือนกันนะทีมนี้
จริงๆบอกว่าทุกทีมน่ากลัวน่ากลัวทุกทีมแหละจริงๆน่ากลัวทุกทีมแหละครับจากทุกเมืองแต่ทีมนี้ที่น่ากลัวกว่าทีมอื่นก็คือไอ้จุกนี่แหละไอ้
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
Juckkuu นี่แหละ
เนี่ย
ดูมันแต่งตัวอะไรทำหน้าหลังมันอะ
น่าจะเป็นตัวไฮไลท์เลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะกลัวหรือจะตลกมันก่อนเดียนี้
ตัวไฮไลท์
อาตีไม่อยากลงครับตีเราจะไปบังคับคนไม่ได้ครับน้องมันไม่อยากลงเอาง่ายว่าถ้าผมไม่ลงไอตีก็ไม่ลงถ้าผมลงไอตีก็จะลงประมาณนั้นนะฮะแต่เรื่องไปซ้อมไปแข่งอะดูไว้หรือว่าอะไรผมกับไอตีลงอยู่แล้วเป็นโชว์แมทหรือว่าอะไรไม่มีปัญหานะครับเพื่อความบันเทิงผมบอกเลยดูไว้ก็โดนพวกผมบัฟยับแน่นอนเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์เล่นกับดูไว้ด้วย ผัดกันบัฟน่าจะมันนะยิ่งไอ้เฟิร์สกับไอ้จุกนี้น่าจะมัน บัฟกันแม่งในเกมไปเลยอะไอ้เหี้ยตอนตีกันอะ
โอเคอันนี้ปีศาจ
ถือว่าเป็นสีสันนะฮะ ไปต่อไปกันได้ละ จะไม่มีตังค์นอนอีก โดนปล้นทั้งตัว เฮ้ย ใครมีตังค์บ้างอ่ะ ใครมีตังค์บ้างอ่ะ
ไม่มีเลยครับลูก ก็มีปะ
เพื่อนมาแล้วบ้างละ
เฮ้ยเราโดนเหรอ
ไม่เป็นไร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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มันมีสองเคสเองนะครับลุง
สองเคสเลยเหรอ
เคสพี่พิงค์กับเคสเพื่อนเราครับ
แต่เพิ่งมา
มีสองเคส
เพิ่งกด
ไอ้ไทยมากูได้
ลงถ่ายหนัง รู้
อยู่เฝ้าบ้านไว้คนหนึ่ง
มาทางเยาวราช ไอ้หน้ากระดาษ
ตามอยู่นะทำไมจะล็อกแป๊บนึง
รับทราบรับทราบแต่ได้ อยู่ไว้ให้อยู่ตอนเราวนกลับมาเมื่อกี้ อุโมงค์
ก็ตายเลเวล
ตรงไปเรื่อยๆแต่เอ้ยนักเก็ต หลังตึกขาวออกซ้ายไปลงไฮเวย์ใต้ลง ไม่ออกไม่ออกไม่ออกขับตรงไปบนหญ้า ไปแล้วอยู่ไฮเวย์
ไปทาง
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงแค่มองโดน be me get out มาเล่นที่กว่าที่กูจะ